สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่ บึงพุดซาแล้วนะครับ เป็นแหล่งน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำ เป็นที่ราบลุ่มขนาดใหญ่ หา หาในแผนที่หาง่ายครับ แต่หาทางเข้ามาก็จะเจอค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ทางลำบาก ครับสำหรับที่นี่นะครับ บึงพุดซา จากที่อ่าน เขาบอกว่า บึงพุดซามีเนื้อที่ เก็บน้ำ เป็นพื้นที่ไร่อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่ ก็ ถือว่ากว้างมากเลยนะครับ เขาบอกว่าในนั้นเขาเขียนว่า มีหมู่บ้านรอบๆนะครับ อยู่ประมาณ สิบแปด หมู่บ้านก็ ถือว่าเป็นแหล่งน้ำที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ กว้างใหญ่มาก แล้วก็สงบร่มเย็น มีเสียงนกเสียงแมลง ผ่อนคลาย คลายเครียดได้ดีเลยฮะ แล้วก็ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ เห็นว่ามีโครงการปลูก ต้นไม้ด้วยที่นี่ ปลูกต้นพวกต้นพยุงต้นตะแบก ต้นอะไรหลายอย่างครับ ผมจำไม่ได้อ่านมาเมื่อสักครู่ ก็ถือว่าดีมากเลยครับ มีแหล่งน้ำเป็นที่ อยู่ที่ทำอยู่ทำกินของชาวบ้านครับ สำหรับบึงพุทรานะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลพุทรา อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวนะครับ ก็ กดเสิร์ชในแผนที่แล้วก็เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ที่นี่ก็เข้าฟรีเหมือนเดิมครับ แต่ว่าต้องหาทางเข้ามาลัดเลาะมาหน่อยทางจะลำบากนิดนึง นี่นี่นะครับบรรยากาศ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด ศรีสะช้าง อ่า <laughs> แต่ว่าไม่ได้เข้าวัดนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ทะลุมา ถึงที่บึงพุทราแค่อยู่ข้างๆกัน ดูบรรยากาศ คลายเครียดดีๆนะครับ สงบร่มเย็นดี สูดอากาศลึกๆ มาดูน้ำดูปลาฟังเสียงธรรมชาติ ก็ชีวิตคนเราเกิดมา ด้วยธรรมชาติ เราก็ต้อง รับพลังจากธรรมชาตินะฮะ เออ ต้นพวกนี้ ทำไมริมน้ำมันชอบมี ต้นใบสีแดงๆเนี่ย สวยดี มีอยู่ทุกที่เลยเนาะ เขาเรียกต้นอะไรเพื่อนๆคอมเมนต์ให้ บอกหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมไม่รู้จริงๆ อือหือ สดชื่น ก็มีลูกโป่งอะไรอ่ะลอยอยู่ตรงกลางน้ำอ่ะ ผมไม่รู้ <laughs> มันนอก ที่นี่ก็ผมก็มาครั้งแรกนะครับ หาแผนที่ เสิร์ชในแผนที่ เข้ามานะฮะ เขากันไว้ทำไม กันไว้ห้ามมาหาปลาหรือว่ากันไว้น้ำลึกเนี่ย เพื่อนๆบอกหน่อยฮะ แล้วก็มี มีกอบัวนะครับ อยู่ตรงกลางน้ำไกลๆ เอ๊ะ ทำไมมันเป็น เป็นแค่นั้นนะครับ เป็นปืดยาวตรงกลาง ยาวข้ามฝั่งเลยนะฮะ ทำไมเป็นอยู่แค่นั้น ทำไมมัน ทำไมมันไม่เป็นทั่ว เพราะอะไรครับ เพื่อนๆบอกหน่อย <laughs> เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะฮะ มันเป็นอยู่แค่นั้นฮะ มีแค่นั้นจริงๆ ยาวเลยนะครับ ยาวจนข้ามฝั่ง แต่ตรงกลาง มันจะลึกไหมครับเนี่ย อือหือ โอเค ดูบรรยากาศกว้างๆ สวยงาม มีต้นไม้ มีดอกไม้ด้วย สีเหลือง รอบๆก็เป็นป่า เป็นหมู่บ้าน ถนนก็ยังเป็น เป็นโคลนอยู่นะฮะ ยังเป็นเลนอยู่ ยังไม่ได้ทำโรยหินโรยอะไร ก็เหมือนกำลังปรับปรุงอยู่นะครับตอนนี้ ก็ถ้าเกิดปรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ก็น่าจะดีเลยนะฮะ เพราะว่าดูสิครับ มันกว้างใหญ่ดี อืม กว้างใหญ่มากแล้วก็บรรยากาศดีมาก ทางนี้ผมไม่แนะนำให้มานะครับ เพราะว่าเหมือนเขากำลังถมไว้เพื่อ มันเป็นดินแบบดินร่วนนะฮะ เวลาเจอฝนแล้ว มันเละ แล้วถ้าเกิดยิ่งมีรถมาทำให้มันเละไปใหญ่ เวลามันแข็งมามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อไม่สวยฮะ ก็ช่วงหน้าฝนก็อยากให้เลี่ยงก่อน นี่นะฮะต้นไม้ มีไม้ด่างไหมเนี่ย ต้นนี้มีตลอดเลย ที่ไหนก็มี ไม้ด่าง ไม้ด่าง <laughs> ไม้ด่างต้องซื้อไม้พันธุ์เป็นไม้ป่าราคา เขาไม่เล่นกันสดชื่นจังเลย นี่ป่ากฐินไปเราไปดูที่อื่น แค่นี้ก็หายเครียดแล้วครับ ใช้เวลาเดินทางจากในตัวเมือง ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เห็นไหมครับเพื่อน อันนี้ผมไม่อ่านให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกดสต็อปแล้วก็อ่านเอานะครับ เงียบจริง เงียบมาก ก็ใครอยากพักผ่อนอยากผ่อนคลายนะครับ ก็เชิญเลยฮะ ดีจริงครับ แนะนำที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ